เอาครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ ออกสนามได้เลยครับ เอาเลยครับ ออกสนามได้เลยครับ เอาครับ พี่เลี้ยงออกครับ พี่เลี้ยงออกครับ พี่เลี้ยงออกได้เลยครับ พี่เลี้ยงออกได้เลยครับ พี่เลี้ยงออกครับ พี่เลี้ยงออกแถวน้องได้เลยครับ
หัว เอ้ย หัว ตั้งหน้าเลยเพชร เอาตั้งตัว ตัดหน้าน่ะเพชร เกยเยียะแน่ หัวเพชร หัว หับไป หับไปเพชร เล็งไว้เพชร เล็งไว้ ยิงหน้าเลยเพชร ยิงหน้าเพชร ยิงหน้า ห่างสักกำ ยิงหน้าเลยเพชร จ้าตี้เกยเยียะเนี่ยเพชร พัก ยิงหน้าเลยเพชร เกยเยียะจะใดก็เยียะจะอั้นกา ดันหัว เพชรหัว ดันอย่างเดียว ดัน เพชร ถอนก่อน ถ้าบ่ถอนก็ได้ 500 เพชร ระวังหัวเพชร เล่นดำ จบก่อน ต่อมา เจ้าจะร้อง ต่อมา เจ้าจะร้อง ต่อมาเหรอ ถ้าต่อมาเลย
เสมอ
มาเสมอเจ้า ต่อ ปันเสวียน
เสมอนะ
ปัน
เสมอ โอเค
โอเค
ได้หันหัว
ได้เสียกัน
เดี๋ยวมันนะ
ฮู้แล้ว หันก้อยลบก่อ เล่นด้วยกันสลวน
เออ พอเนี่ยนะ เขาเล่นตัวแดงนะ
เออ ฮู้แล้ว นี่จะเล่นไอ้เพชร เพชร ยิงหน้าเพชร เชียร์หน้าติ๊กๆ มันถึงเจ็บ เออ นั่น เชียร์หน้าไป เพชร เชียร์หน้า หัว เพชร หัว
เอาละ เออ
ไป เคลียร์ไป เพชร เคลียร์ไป เคลียร์ไป เพชร เคลียร์ เออ นั่น รอตั้งจะหาแล้วแน่ หัว เพชร หัว
ไอ้นั่นดันอย่างเดียวตัวนั้น
เพชร หัว เพชร แทงติ๊ก เออ นั่น แทงมาติ๊ก บ่ต้องกลัว เคลียร์หน้า เพชร เคลียร์หน้า เอาไปห้องแล้ว เอาเพชร เอาไป ไปเพชร ไปเพชร ไปเลย เพชร ไป ไป เพชร ไป มาตั้งแค่นี้ บิดเลยเพชร ไปเพชร ไป มันจะมีให้เล่นตัวได้เพชร เอาชนะสักกำนะ คือ นั่น เคลียร์หน้าติ๊กเพชร มันเจ็บแน่ มันจะบ่หนี เคลียร์หน้าเพชร ชิงก่อนที่สุด เพชร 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 เอาเพชร เอา เอาเพชร เอา ตั้งมาเลย
แบบนั้น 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 เสียว
มันหลบหนอ สะใจ สะใจ ความสะใจ
ดำได้หนึ่งไม้ครับผมดำได้หนึ่งไม้
ไอ้เพชรสุดยอด ไฟไหม้เสียงเพลง
โอเคไหม
มีปัญหา